นี้ไปดูคนไข้กับยา มาด้วยกันไปด้วยกันยังไงไปดู
สวัสดีครับนายแพทย์สิทธาลิขิตนุกูลนะครับแพทย์ศูนย์บริการสาธารณสุขครับมีเคสหนึ่งนะครับผมก็แนะนำไปว่าให้รับประทานยาฆ่าเชื้อนะครับ
นายคนนี้มาหาหมอตรวจเสร็จแล้วครับหมอกำลังอธิบายวิธีกินยาอยู่ครับ
เอ่อ นี่ยาคุณนะ ยาพวกนี้พอไม่มีอาการแล้วคุณก็หยุดกินไปได้เลย แต่ยาเนี้ยสำคัญมาก ยาอื่นๆเนี่ยถ้าไม่มีอาการคุณก็หยุดกินได้ แต่ยาเนี้ยมันคือยาฆ่าเชื้อ คุณต้องกินต่อเนื่องจนยาหมด
เอ่อถ้าหายก็หยุดกินก็ได้มั้งครับ
เฮ้ยไม่ได้ เนี่ยยาฆ่าเชื้อคุณต้องกินต่อเนื่องจนยาหมด
ยังไงก็ต้องกินต่อเนื่องจนยาหมดใช่ไหมครับ
ใช่
เออใช่ไม่งั้นมันจะดื้อยานะพวกยาฆ่าเชื้อเนี่ยมันเงี้ยแหละครับโอเคเข้าใจนะแล้วแกก็ออกไปครับยังไม่พ้นโรงพยาบาลเลย
นี่น้ำนี่ยาเอาวะต้องกินต่อเนื่องจนยาหมด หนึ่ง สอง
เฮ้ย
สาม
เฮ้ยไม่ใช่ต่ออย่างนี้
สี่ ห้า หก
ไม่ไหวก็หยุด
ไม่ได้ เดี๋ยวไม่ต่อเนื่อง
เวรแล้วเอาเอากินใหญ่เลยเอาเฮ้ยไม่ใช่ต่อเนื่องจนหมดรวดเดียวงี้แบบนี้สิโอ้โหวายใครก็ได้ห้ามทีวะ
เดี๋ยวไม่ต่อเนื่อง แปด เก้า เอ็ด สอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว นี่คุณทำอะไรอะ
ก็กินยาไง
ยาอะไรกินเยอะขนาดนี้
ก็ยาฆ่าเชื้อไงหมอบอกให้กินต่อเนื่องจนยาหมด
เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่
เฮ้ยคุณอย่าเพิ่งมาหักเดี๋ยวไม่ต่อเนื่องเหลือสองเม็ดก็จะหมดแล้ว สาม
สองเม็ดหมดเลย
หมดแล้วหายสักที
หายไปจากโลกกันดิ ว้ายตายตายตายโรคโรคโรคโอ้ยตายแล้วเพิ่งรู้เนี่ยว่ากินยาต่อเนื่องจนยาหมดเป็นงี้ได้ด้วยเฮ้ยช่วยหน่อยเดี๋ยวตายเอ๊ะหรือว่าปล่อยดีวะโง่นัก
จริงๆคือต้องทานต่อเนื่องจนหมดนะครับไม่ใช่ทานรอบเดียวหมดนะครับ
หมอล้างท้องเสร็จแล้วล้างสมองต่อเลย จะได้ไม่คิดอย่างนี้อีก
ขอขอบคุณนายแพทย์สิทธาลิขิตนุกูลแพทย์ศูนย์บริการสาธารณสุขเจ้าของเรื่องกินครั้งเดียวหมด